สวัสดีทุกคนพบกับช่อง Sakura chan วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านริมทะเลที่เราสร้าง อันนี้คือสร้างตามพี่ปอนะ อันนี้ค่อนข้างสร้างนานอยู่เดี๋ยวเดินไปช้าๆนี่เดินช้าๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสวนแบบสวนเล็ก อันนี้คือ อะไรนะ ที่อะไรสักอย่างไง อ๋อ อันนั้นคือที่นั่งปิกนิก อันนี้ที่นั่งปิกนิก มีลูกแอปเปิลมีกระเป๋าปิกนิกด้วย อันที่สองก็แบบ เป็นโต๊ะไงเอาไว้นั่งทานข้าวนอกบ้าน อันนี้มีต้นมะพร้าวอยู่ข้างๆด้วยนะ ค่อนข้างสวยหน่อย อันนี้เราก็สร้างตามพี่ปอนะ เดี๋ยวมีดราม่าอู้สร้างตามพี่ปอเอาแต่ตกแต่งเราอาจจะตกแต่งไม่เหมือนพี่ปอ เราไม่ตกเพราะเราไม่ได้ตกแต่งสวยขนาดนั้น อันนี้เป็นโต๊ะธรรมดา โต๊ะนั่งหน้าบ้าน อันนี้เป็นเก้าอี้ อันนี้คือ เป็นเก้าอี้ที่แบบมีหลายตัวเก้าอี้เล็กๆ อันนี้ก็สวยๆหน่อย อันนี้คือนั่งไปดูวิวมี วิวทะเลด้วย โครงสร้างอาจจะไม่เหมือนที่ปอเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกที่นั่ง อันนี้คือเราทำให้มันนั่งได้นะ ไม่ใช้พรมด้วยนะ อันนี้ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากพี่ปอจริง เห็นบ้านนี้เอาไปทำละครดีปะเนี่ย เอามาเดี๋ยว เผลอๆไปโผล่ในละคร เรื่องเล่ห์ร้ายเงารักขึ้นมานี่คือเป็นละครที่น่าจะใช้บ้านหลายหลังน่าดู ได้ครบสถิติละครที่ใช้บ้านหลายหลังอะ อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าว บ้านหลังนี้ก็จะมีขาวฟ้าจะมีสีน้ำเงินด้วยและมีสีอื่นด้วยไม่ใช่แค่สีขาวกับสีฟ้านะ อันนี้ก็สร้างตามพี่ปอนะ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้ามีผ้าข้างบนด้วยนะ มีผ้าด้วยแบบนี้ ไม่สวยเท่าไหร่ก็พอได้นะ อันนี้คือถ้าปล่อยไว้มันจะโล่งก็เลยทำห้องสมุดไว้ เอาไว้อ่านหนังสือเอาไว้ทำงานก็ได้นะ ทำโต๊ะเอาไว้อ่านหนังสือประมาณนี้ โครงสร้างได้ไหมเราสร้างตามก็ไม่ได้ทำเหมือนขนาดนั้น นี่ไงชั้นบนนี่คนละอย่างกันเลยไม่เหมือนเลย อันนี้เป็นแจกันเอาแจกันมาวางไว้แหละ อันนี้เป็นเก้าอี้เหมือนข้างล่างอะเอาจริง นั่งสวยๆเป็นการนั่งที่ไม่ต้องใช้พรม ต้องมีคนอยากรู้วิธีแน่นอน อันนี้ผ้าห่มอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะ โอเคพอนอนก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเตียงทำเอง ข้างสวยหน่อย มีรูปวาดด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะมีพวกครีมแล้วก็มีแบบ มีอะไร อันนี้จะมีเป็นพวกครีมด้วยนะ อันนี้คือโต๊ะทำงาน อันนี้คือเก้าอี้เฉยไม่รู้ตกแต่งอะไร อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลา อยากให้เกมอัปเดตปลาเอาจริง อันนี้คือที่นั่งรออาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกทีวีที่นั่งดูทีวีอ่ะ อันก่อนใช้เป็นบ้านหัวใจนี้ใช้เป็นรูปดาวแล้วกัน สวย ห้องน้ำคือแบบ อ่ะ พยายามแล้ว ไม่ได้สร้างเหมือนที่ปอ 100% นะจริง โครงสร้างก็ทำอยู่นะ ดูหน้าบ้านสวยดูข้างในไม่ค่อยสวย อันนี้ก็แบบธรรมดาหน่อยห้องน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้ามีต้นคริสต์มาส เราจะชอบใส่ต้นคริสต์มาสตรงดาดฟ้าจริง ใส่แล้วมันดูสวย กระโดดลงไปเลย กระโดดไปก็ไม่ตาย โอเค จบกับการรีวิวนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะ